ปิดท้ายเบรกนี้ไปดูสุภรุตดีกว่าพี่รุตนะคะสามสิบยังแจ๋วค่ะสามสิบไปเมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะคะก็เมื่อวานจัดกิจกรรมกับแฟนคลับค่ะพี่แจ๊กกะลินก็ไปวิ่งด้วยนะคะแพ้แพ้อีกทีมหนึ่งนะคะก็จัดกิจกรรมที่สนามกีฬานะคะแถวหลังเดอะมอลล์งามวงวานค่ะขอบคุณขนมจากพี่ๆแฟนคลับด้วยนะคะก็อยากจะบอกพี่รุจนี่เขาดังจริงนะคะอยู่กันมาเจ็ดปีแล้วนะคะก็มีแฟนคลับเมื่อวานนี้ก็ไปกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนก็คือยังไม่ไปไหนนั่นเองค่ะไปอัปเดตกันด้วยนะคะเรื่องผลงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะอยู่วงการมาเจ็ดปีโสดไปแล้วห้าปีสองปีก็มีแฟนก็คือยิบยิบสี่นะคะก็ได้แหละทำไมโสดนานขนาดนี้เป็นเพราะเรื่องมากหรือเปล่านะคะที่สำคัญค่ะพี่รุจบอกว่าเปรยๆจะลาวงการแล้วค่ะเพราะว่าจะไปช่วยคุณพ่อนะคะทำธุรกิจค่ะหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยก็ไม่ได้สมัครสสที่ขอนแก่นมาสักพักหนึ่งตอนนี้มาทำธุรกิจพี่รุจก็คงจะกลับบ้านไปช่วยคุณพ่อเปรยมาแบบนี้แฟนคลับแอบใจหายเบาๆนะคะไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์พี่รุจสุภรุจจากงานเมื่อวานนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Happy birthday to you
ไอเบอร์ไอ้ไม่รอให้จบแล้วฮะ
มา เลยมาแล้วจริงๆ
ใช่เลยมาแล้วครับ
ค่ะจริงๆวันเกิดพี่รุจวันเกิดที่
สิบสามกันยาครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็ว่างพอดีก็เลยมาทำบุญนะคะ
ก็จริงๆวันนี้ต้องบอกว่ามันมันเราตอนแรกทุกปีเนี่ย
ค่ะ
ผมจะไปที่อ่าเหมือนกับโรงเรียนตามต่างจังหวัดไปทำกิจกรรมกับน้องๆแล้วก็มีมอบเงินบริจาคแต่ว่าปีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าพอดีผมตกลงกับทาง
ค่ะ บุญช่วยเหลือ ค่ะ
มูลนิธิของ พี เอ็น จี
ค่ะ
นะครับเพื่อสังคม
อืม
ก็เลย คิดว่าเดี๋ยวจะนำนำเงินบางส่วนเนี่ยไปมอบให้เขาทีหลัง
ค่ะ อ่า
ก็เลยวันนี้ก็เลยจัดเป็นกิจกรรมแบบเหมือนกับเนี่ยฮะเป็นกีฬาสีเป็น
นี่
sport day
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไอเดียของแฟนๆครับ
ค่ะของแฟนคลับพี่รุจซึ่งอยู่กันมาห้าหกแล้ว
ปีนี้ก็ปีที่เจ็ดแล้วล่ะ
อ่าเข้าสู่ปีที่เจ็ดเป็นไงบ้างคะยังเหนียวแน่นแบบว่ามีกีฬาสี
ใช่ ครับ แต่ละคนก็เตรียมตัวมาหลายคนก็มาจากต่างจังหวัดนะมีมาจากเชียงใหม่มาจากภูเก็ต
อ่า ค่ะ อืม
เยอะเหมือนกันครับ
คืออย่างอย่างที่บอกถึงแม้ว่าพี่รุจจะหน้าหวานแต่อยู่กับพี่รุจไม่ค่อยหวานเนาะ
ครับอาจจะเป็นด้วยส่วนตัวเราเป็นคนที่แบบคือบ้านเราเลี้ยงมาแบบ โหดๆนะโหดๆก็เลยเป็นคนแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแสดงออกมากเท่าไหร่แต่จริงๆก็คือเราเราจะรู้กันด้วยใจมากกว่าเหมือนเวลางานวันแม่อะไรเงี้ยก็จะแบบเวลาไปคุณแม่ผมก็จะไม่ค่อยได้กอดไม่ค่อยได้แบบหอมนะแต่ว่าเราจะใช้วิธีการแบบทำตัวให้เป็นคนดีมากกว่าคือบางทีการบอกว่าเฮ้ยรักนะผมคิดถึงทุกคนนะบางทีมันถ้ามันเยอะเกินไปเกินกว่าความรู้สึกที่เรามีให้เขาจริงๆเนี่ยมันก็คือเฟกไง
ค่ะ ที่น่ารักในในความรู้สึกของแฟนๆ
ครับ
สามสิบยังแจ๋วปะคะ
ครับก็หวังว่ายังแจ๋วอยู่ <laughs> ช่วงนี้ก็มาดูแลตัวเองมากขึ้น
สามสิบ โอ้
ครับก็
โหแป๊บเดียว
เริ่ม ก็เริ่มมีการออกมาวิ่งตอนเช้าครับช่วงนี้ก็มาวิ่งตอนเช้ามาออกกำลังกายตอนเช้าอ่าเริ่มทานอาหารให้แบบ เขาเรียกว่า
ดูแลตัวเองมากขึ้น
เออทานทานอาหารแบบปกติผมผมไม่ทานผักไงเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาทานผักมากขึ้นใช่
ค่ะ อ่า อ๋อเหรอพี่รู้ทานผักแล้วแต่อย่างที่ได้ดูในไอจีนะคะหลายคนจะอวยพรเรื่องสา
ใช่ เยอะเยอะครับเขาก็คงเห็นว่าเราแบบ
โสดมานาน
เป็นโสดมานานแล้วครับก็ปีนี้ก็ จะเข้าปีที่ห้าแล้วไอ้โสดครับก็ไม่เป็นไรก็หลายคนก็ถามว่าแบบเฮ้ยแก่แล้วเนี่ยทำไมแบบไม่ลดสเปคลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมต้องบอกว่า
เออ
ยิ่งอายุมากเรายิ่งสเปคจะยิ่งมากขึ้น
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันเหมือนเราแบบ เวลาเรามันงวดไปแล้วไงมันงวดจะเข้าไปสู่ว่าเฮ้ยเราต้องแต่งงานแล้วนะอะไรเงี้ยเพราะงั้นคนที่แบบ คนที่จะอยู่กับเราจริงๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกดีๆเพราะเราเลือกได้แค่คนเดียวด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็ต้องมีเวลาในการศึกษากันอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าอยากจะแบบได้แบบที่แบบดีๆแล้วก็ตรงใจแล้วก็อยู่กันในนานๆครับผม
ถ้าอยากจะรู้จักพี่รุจไปดูได้ในไอจีนะคะยี่สิบข้อชอบมากเลยอ่ะ
อันนั้นเขียนเล่นๆเฉยๆเขียนเล่นๆเฉยๆจริงๆไม่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆมียี่สิบข้อนะ
อันนั้นอ้อนสาวปะคะ อ๋อจริงเหรอ
มียี่สิบข้อแต่ว่าไม่ได้ ไม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาว่าเยอะ
ค่ะแต่ก็มีใน part ที่พูดถึงสาวๆอยู่เหมือนกัน
<laughs> ก็มีประมาณ สามสี่ ข้อคือจริงๆมันเป็นความฝันเราจริงๆ
เออ
ครับอย่างข้อยี่สิบจำได้ข้อยี่สิบผมจะเขียนว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
เออ
แล้วก็ไปเที่ยวไปเที่ยวรอบโลกอย่างเงี้ยแต่ว่าหานางแบบออกแนวแบบว่าเป็นคนพาเที่ยวแต่เราไม่อยากถ่ายตัวเองไงเพราะผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายตัวเอง
อ่า อ่า อ่า
ก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นแบบเป็นเป็นนางแบบให้เราแล้วเราก็ตามถ่ายเขาไปเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเออฝึกกันได้
ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็โสดไปตอนนี้มีคุยดูอะไรเงี้ยไหมคะ
จริงๆถ้ามีคุยมันก็มีคุยบ้างครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจในมุมหนึ่งว่าเราเราผมผมเป็นคนที่คุยแล้วถ้าหากว่าไม่ใช่เราก็จะแบบเราก็จะปล่อยไปเลยคือเรารู้สึกว่าเราการที่เราแบบไปดึงเอาไว้แล้วคุยไปเรื่อยๆหลายๆคนพร้อมๆกันเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นการลักษณะที่แบบทำให้ผู้หญิงเขา คือไม่แฟร์อืมใช่เห็นแก่ตัวถ้าคุยแล้วไม่ใช่แล้วก็เราก็
เห็นแก่ตัว
go on ละกันครับก็เหมือนกับต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ไม่มีปิดท้ายค่ะผลงานพี่รุจ
ครับ
ปีนี้จะติดตามอะไรบ้างคะเพลงเพลงกับ
ก็ เลื่อนมาหลายปีแล้วตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะนะครับก็เพราะตอนนี้เพลงก็กำลังกำลังกำลังเดินหน้าไปได้ดีเพราะว่าช่วงหนึ่งที่มีปัญหาเนี่ยมันมันช้าเพราะว่ามีการแบบเปลี่ยนโปรดิวเซอร์นิดหน่อย
ค่ะ อ่า
ครับก็ไม่ลงตัวนิดหน่อยเรื่องเรื่องของแนวเพลงอะไรเงี้ยครับก็เลยสุดท้ายล่าสุดก็มาเปลี่ยนโปรดิวเซอร์แล้วแล้วก็คิดว่าเร็วนี้น่าจะได้ฟังกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประมาณผมเชื่อว่าภายในปีนี้ได้ฟังแน่นอนใช่ครับ
ค่ะเราก็จะมาอัปเดตตลอดว่าพี่รุจ
ก็จะคอยดูแลน้องกันให้นะครับ
พี่รุจชอบแซวเราอ่ะเรากับพี่กันไม่ได้อะไรกันเลย
ก็ไม่ได้บอกว่ามีอะไรนี่ผมก็แค่บอกว่าเป็นน้องรักของผมผมอยากจะดูแลน้อง
เออ แล้วค่ะ
ใช่ครับ
แหม่บรรยากาศคึกคักกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอ happy birthday ย้อนหลังให้กับน้องรุจศุภรุจด้วยนะคะ เอ๊ะพี่รุจ สามสิบแล้วเนาะ